สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาให้ความรู้กันเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่กลัวว่าจะโดนแฮ็กข้อมูล หรือโดนพวกส่องดูข้อมูลนะครับ ก็รีบเข้าไปปิดด่วนเลยนะครับ อ่า เพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทางไหนบ้าง อ่า แต่ที่แน่ๆก็คือเราก็ป้องกันนะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ อืม เพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะทุกวันนี้ คือผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆ ว่ามิจฉาชีพเขามาทางไหนบ้าง แล้วทีนี้เราจะได้ไปป้องกันเนาะ เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆเคยเข้าอินเทอร์เน็ตทางนี้ไหม เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ถ้าเปิดใช้อยู่ก็ต้องเข้าไปปิดซะนะ แล้วก็ตัวนี้ อ่า Google Chrome กับตัวนี้ อ่า คือทุกอย่างนะครับที่มันเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปปิดมันซะ หาวิธีการ เข้าไปปิดหรือหาวิธีการมาดูกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า อ่า เขาเข้ามาได้ยังไง และทีนี้ก็เราก็เอาไปพิจารณาดูนะ ว่ามันจะเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่า อืม มาดูครับ อันนี้คือ บางทีเราก็อาจจะเข้าทางนี้นะ โลกอินเทอร์เน็ตนะ บางทีเราก็อาจจะเข้าทางนี้ Google Chrome อ่า ผมจะพาไปไปดูแล้วก็วิธีการปิดเลยนะ อืม เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เราไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่านะ อ่า รอพักหนึ่งนะ เราไปที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ อ่า พอเราเข้ามาที่ตั้งค่าปุ๊บ เราไปหาคำว่าแอปนะ ไปหาคำว่าแอป เห็นไหมครับแอปเนี่ย อ่า ไปหาคำว่าแอป อืม ทีนี้เพื่อนๆเข้าไปเลยครับ ไอ้คำว่าแอปเนี่ย เข้าไปในคำว่าแอป ไอ้คำว่าแอปเนี่ย ไอ้ตรงแอปเนี่ย มันจะเป็นแหล่งรวมแอปนั่นแหละครับ แหล่งรวมแอปนั่นแหละ บางคนก็จะโชว์เป็นว่าจัดการแอป บางคนก็จะบอกเลยว่าเป็นแหล่งรวมแอปเยอะๆนั่นแหละครับ ตรงที่แอปอยู่ เยอะๆนั่นแหละ เพื่อนๆ เพื่อนๆเข้าไปดูเลย อ่า นะ เวลาเพื่อนๆเข้าตรงที่ตั้งค่า มันจะ เข้ามาตรงที่แอปมาละ แล้วทีนี้ไปหาตรงที่แอปเยอะๆ ของผมอยู่ตรงที่ตัวจัดการแอปนะ อ่า ตัวจัดการแอปเนี่ย เห็นไหม ตัวจัดการแอป ในนี้มันจะมีทุกแอปเลย มีทุกแอปเลย ที่เพื่อนๆมีแหละ ในมือถือเครื่องนี้แหละ อ่า และทีนี้ผมจะพาไปจัดการก่อน เราก็ไปหาไอ้โลกอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ที่ผมบอกกันแหละ อ่า ไปหาเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไปหา อ่า ไปหา เห็นไหมครับเนี่ย อินเทอร์เน็ตเห็นไหม อ่า เห็นไหม อ่า เราวิธีการปิดมันก็คล้ายๆกันแหละครับ วิธีการปิดมันเหมือนกันเลย อ่า คล้ายๆกัน เพื่อนๆก็เข้าไป และทีนี้มันก็จะอยู่คำว่าสิทธิ์ ใช้สิทธิ์นะครับ เห็นไหม เพื่อนๆเข้าไปปิดเลย อ่า เห็นไหมครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันจะมีไม่อนุญาตกับอนุญาต เห็นไหมครับ มันจะมีไม่อนุญาตกับอนุญาต สมมุติว่ากล้องเนี่ย มันเป็นถ่ายรูปมันหรือมันมันสื่อเกี่ยวกับให้เห็นข้อมูลของเราใช่ไหมครับ ว่าเราถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ในมือถือบ้างเนี้ย อ่า เวลาเราเข้าอินเทอร์เน็ตโลกอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย มันก็จะคือมิจฉาชีพมันก็จะเข้ามาสอดส่องดูหรือดึงข้อมูลเราตรงจุดนี้ไปได้ อ่า โทรศัพท์เหมือนกัน ถ้าเราอนุญาต เบอร์โทรต่างๆนานาที่เราผูกไว้กับธนาคาร อย่างเงี้ย มันก็สามารถเข้ามาส่องดูได้ เพราะเวลาตอนที่เราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนที่เราไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตไอเข้าไปหาสิ่งนู้นสิ่งนี้ในโลกอินเทอร์เน็ต หรือเราเปิดดูเส้นทงเส้นทางอะไรต่างๆนานาแหละครับ อ่า เหมือนกันผู้ติดต่อก็เหมือนกัน หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลก็เหมือนกัน อ่า ยิ่งไมโครโฟนเนี่ย ไมโครโฟนเนี่ย เวลาเราโทรศัพท์เนี่ย เวลาเราโทรเวลาอะไรต่างๆนานาเนี่ย เสียงเนี่ยมันเวลาไอ้พวกมิจฉาชีพมันรับคลื่นเราเนี่ย เวลามันมันมันใช้ไอ้เครื่องไอ้ตัวสแกนรับคลื่นเนี่ย มันจะได้ยินเราพูดเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ปิดตัวแรกก่อนไมโครโฟนเลย ปิดตัวไมโครโฟนนะนะ อ่า เห็นไหมครับ มันจะอนุญาตขณะมีการใช้แอป เห็นไหม มันจะบอก เวลาเราใช้ใช้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะ อ่ ตัวไมโครโฟนอ่ะมันก็จะอนุญาตให้เขาเข้ามาดูได้เราไม่อนุญาตดีกว่าครับเห็นไหมมันมีอนุญาตกับไม่อนุญาตกับถามก่อนนะ เพราะนั้นเราไม่อนุญาตดีกว่าอ่าไม่อนุญาตนะ แล้วก็กลับคืนไปเห็นไหมมันก็จะลงไปเห็นไหม ก็จะลงมาอยู่ตรงเนี้ยลงมาอยู่ตรงที่ไม่อนุญาตนะครับ พื้นที่เหมือนกัน อ่าเราไม่อนุญาตนะ อ่า นี่เราก็กลับขึ้นมา มันก็จะลงมาเห็นไหมครับจะลงมา ผู้ติดตาม เห็นนะ ผู้ติดต่อผู้เอ่อผู้ติดต่อ ไม่อนุญาตนะ เออ เบอร์โทรศัพท์ไม่อนุญาตนะ อ่า กล้องถ่ายรูปไม่อนุญาตหรือถามก่อนก็ได้นะ ถามก่อนก็ได้ อย่างเงี้ยครับอ่าอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไปอย่างเงี้ยก็เสร็จแล้วเห็นไหม สิทธิ์มันลงมาหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมไม่อนุญาตไม่อนุญาตหมดแล้ว อ่า พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ ถอยกลับคืนไป ถอยกลับคืนไปถือว่าอันนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็ไปที่ Google Chrome เรา ทำเหมือนกันครับ Google Chrome ก็ทำเหมือนกันก็ไปที่สิทธิ์เหมือนกัน เห็นไหมครับมันอนุญาตหมดเลยเห็นไหม เราก็ทำเหมือนกัน ไม่ไปไม่อนุญาตนะ อ่าแล้วก็กลับคืนไป ไมโครโฟนเหมือนกันไม่อนุญาต กลับคืนไป พื้นที่ ไม่อนุญาต กลับคืนไป ผู้ติดต่อไม่อนุญาต กลับคืนไป กล้องถ่ายรูป ถามก่อนก็ได้ กลับคืนไปอย่างเงี้ยมันจะลงมาอยู่ตรงที่ไม่อนุญาตนะครับมันดี มิจฉาชีพก็จะมองไม่เห็นหรือ ไม่ได้ยินหรือไม่สามารถที่จะเข้ามาเอาข้อมูลเราได้นะครับพวกแฮกเกอร์พวกอะไรพวกเนี้ย อ่าเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ออกไปถอยออกไป อ่าพอเสร็จเสร็จแล้วมันก็ถอยออกไปนะครับ ทีนี้ก็คือป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีเห็นไหมครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณครับ